โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะป้า ตอง ขอบใจแกมากนะ ที่คืนเงินให้ฉันอะ แถมเพิ่มมาอีกต้อง20,000
ยายน้ำนี่แกหลอกฉันเหรอ แกกล้าดียังไงมาหลอกฉันอะเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
แล้วใครใช้ให้แกมาหลอกฉันก่อนล่ะ หลอกมาหลอกกลับไม่โกง เฮ้ยแก รอนานปะโทษทีนะเว้ยรถติดมากเลยอะ
อุ้ยไม่เป็นไรแกก็เพิ่งมาถึงสักพักนี่แหละเอากินน้ำกินท่าก่อน
อืม รู้ใจที่สุดเลย <laughs> เออที่แกบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับฉันอะเรื่องอะไรหรอ
คือแบบว่าฉันน่ะ
อืม
ไปเจอบริษัทกระเป๋านำเข้ามาเพิ่งเปิดใหม่นะแกแต่ว่ายอดขายดีมาก
แล้ว
คืองี้คือฉันน่ะเห็นเขากำลังเปิดรับคนที่จะมาหาลูกค้าให้เขาอยู่ซึ่งเขาอ่ะให้ 60% ของราคาที่จะขายได้เลยนะแก
บ้า60%เลยอะแกทำไมให้เยอะขนาดนั้นวะ
แกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าฉันน่ะเพิ่งขายได้แก เนี่ยเพิ่งได้มาหยกเลยนะอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าเนี้ยมันเป็นคอลเลกชันใหม่แบบหรูหรามากเลยอ่ะขายได้อยู่แล้ว
จริงปะแก ฉันชักสนใจซะแล้วสิ
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกแก เออแกแต่ว่าตอนเนี้ยเขาอะเปิดรับอีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะแก ฉันน่ะนึกถึงแกคนแรกเลยนะฉันก็เลยรีบมาชวนนี่ไง
เอาสิเอาสิฉันเอาด้วย
เออ แต่ว่ามันจะมีเรื่องค่าประกันสินค้า 20,000 บาทอะแกสมมุติว่าถ้าวันไหนเราไม่ทำแล้วเนี่ยเราก็จะเอาคืนได้อะแกโอเคปะ
อืม แล้วเราจะมั่นใจได้ไงอะว่าจะไม่โดนโกงอะ
โอ้ยแกถ้าจะโดนโกงนะป่านนี้ฉันโดนไปตั้งนานแล้ว แต่ถ้าแกไม่กล้าทำจริงๆอ่ะก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังมีคนต่อคิวรอทำอีกเพียบเลย
เฮ้ย เอาดิเอาดิ โอเคฉันตกลงฉันลองดู
โอเคให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> มาสั่งขนมอะไรแม่ฉันเลี้ยงเอง
เอาฉันเอาเค้กเลยต้องการของหวาน
มาเลยค่ะ น้องคะน้อง เค้กอะไรดีร้านนี้นะอร่อยทุกอย่างเลยแก
อ่ะ ช็อกโกแลตไหมฉันชอบ
เออ
แกเอาอะไร
ฮัลโหลนุ๊กเกิดเรื่องใหญ่แล้วแก
เรื่องอะไรวะแกทำไมน้ำเสียงแกดูไม่ค่อยดีเลยอะ
ก็ ไอเรื่องกระเป๋านั่นแหละแก เอาเป็นว่าตอนเนี้ยแกมาหาฉันที่คอนโดก่อนนะฉันรออยู่
เออเออได้ได้เดี๋ยวฉันไป
โอเค เข้ามาเลยแกประตูไม่ได้ล็อก
เฮ้ยตองเรื่องมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
แก
อืม
จำวันที่เราโอนเงินให้บริษัทได้ไหมอ่ะ
เออจำได้ทำไมอ่ะ
คือหลังจากตอนที่เราโอนเงินไปอ่ะ
อ่ะ
ตกเย็นอ่ะฉันก็โทรไปเช็คกับบริษัท คือจะดูว่าเรื่องมันเรียบร้อยไหมอ่ะ แต่ว่าสรุปฉันก็ติดต่อบริษัทไม่ได้อีกเลยอ่ะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้อ่ะแก ฉันว่าเราไปแจ้งความกันดีกว่า
เฮ้ยแกเดี๋ยว คือ ไม่ต้องไปแล้วแก คือ ฉันน่ะไปแจ้งมาเรียบร้อยแล้วแก แต่ สรุปคือไม่ได้มีเราเป็นรายแรกที่โดนแบบนี้อะแก คือมีคนอีกเยอะเลยอะที่โดนแบบนี้อะแล้วตามเรื่องไปแล้วเรื่องก็เงียบอะแก
โอ๊ย ไหนแกบอกว่าไว้ใจได้ไง
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะโดนแบบนี้อ่ะก็ตอนแรกฉันก็หาลูกค้าให้เขาได้แล้วเขาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ฉันเหมือนที่พูดกันไว้อ่ะแต่ว่าคราวเนี้ยกลับมาหลอกกันน่ะโอ้ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะแกฉันก็ จ่ายเงินค่าประกันไปตั้งหลายแสนน่ะ
แล้วทีนี้จะทำยังไงกันอะทีเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้อะแกฉันขอโทษนะฉันไม่น่าชวนแกมาทำเลยอะ
โอ้ย เออเออ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะแกโดนเยอะกว่าฉันอีก ก็ครั้งนี้ก็ถือเป็นบทเรียนแล้วกัน โอ้ย ฮัลโหลว่าไงฝ้าย
ฮัลโหลคิดถึงอ่ะเลยโทรมาหาเป็นไงบ้างน้ำสบายดีป่ะ
ร่างกายอ่ะก็ดีอยู่แหละแต่สภาพจิตใจอ่ะไม่ไหวเลยว่ะ
หืม มีอะไรหรือเปล่าแกบอกฉันได้นะ
โดนโกงอะดิ เนี่ยลงทุนขายกระเป๋าไป เสียไปต้อง20,000ฟรีๆเลยนะแก
ขายกระเป๋า นี่อย่าบอกนะ ว่าที่ให้หาลูกค้าแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย แกรู้ได้ไงอ่ะ
หูยฉันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะแกฉันก็เพิ่งโดนมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เอง20,000เหมือนกันแล้วนี่แกโดนใครชวนไปเหรอ
แกจำเพื่อนฉันสมัยมหาลัยได้ปะที่ชื่อยายตองอ่ะ
ฮะ แกโดนเพื่อนแกหลอกเหรอยายน้ำ ก็ยายตองเนี่ยแหละแกที่มาหลอกฉัน ฉันจำได้ว่าเป็นเพื่อนแกสมัยเรียน เลยไว้ใจไปลงทุนด้วย สุดท้ายมารู้ทีหลังว่าโดนหลอก
เฮ้ย แล้วแกมั่นใจได้ยังไงว่ายายตองมันหลอกแกอะ
ก็ฉันเช็คบริษัทกระเป๋าอะไรนั่นแล้ว มันไม่มีอยู่จริงเว้ย แล้วคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจอะส่วนใหญ่ก็โดนหลอกกันทั้งนั้น ก็มีคนมาชวนทั้งนั้นแหละแก ส่วนไอ้คนที่มาชวนน่ะ ไม่มีใครไปแจ้งความสักคน
เฮ้ย นี่ก็แสดงว่าฉันก็โดนยายตองหลอกเหมือนกันเหรอวะ
ก็เออดิ
ยายตองนะยายตอง กล้าหลอกคนอย่างฉัน มันรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้ว แกคอยดูนะ ฉันจะเอาคืนมัน
แล้วแกจะเอาคืนมันยังไงอะ
ฉันนึกออกละ ฉันรู้จักเจ้าของร้านขายกระเป๋าอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะเอาคืนมันแน่ แกคอยดู
แน่ใจแล้วนะยายน้ำว่าจะใช้วิธีเนี้ย
แน่ใจสิป้า
แล้วทำไมจะต้องเป็นป้าด้วยล่ะ
ก็ป้าเป็นเจ้าของร้านขายกระเป๋าจริงๆ มันดูน่าเชื่อถือยายตองอ่ะมันจะได้ตายใจไงล่ะป้า
อ่ะก็ได้ถ้าไม่เห็นว่าแกเป็นหลานนะป้าไม่ช่วยหรอกนะ ว่าแต่แกอยากให้ป้าตั้งราคากระเป๋าเนี่ยเท่าไหร่ล่ะ
หนูว่าเอาสัก40,000พอป้า มันหลอกหนูไปเท่าไหร่อ่ะ หนูจะเอาคืนมัน2 เท่า มันจะได้รู้ว่าเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับคนอย่างหนู อยากเหลี่ยมกับหนูดีนัก
น้ำ
อ่ะ มาแล้วเหรอแก มานั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว
จ้ะ
นี่ป้าเจี๊ยบเจ้าของร้านกระเป๋าที่ฉันเล่าให้แกฟังไง
อ๋อสวัสดีค่ะคุณป้าคงเป็นป้าของน้ำใช่ไหมคะ
ร้านป้าเขานะ มีแต่กระเป๋าคอลเลคชันใหม่ สวยๆเยอะแยะเลย แล้วราคาเนี่ยก็น่ารักซะด้วย เพราะว่าฉันเห็นเราสองคนน่ะเพิ่งโดนโกงไปใช่ไหม เลยหาร้านกระเป๋าร้านใหม่ที่ไว้ใจได้อย่างร้านป้าฉันนี่ไง เผื่อว่าเราสองคนน่ะจะได้แก้มือแล้วก็ได้ทุนคืนไงแก
และตอนนี้นะก็มีคอลเลกชันกระเป๋าใหม่ สวยเดี๋ยวป้าหยิบรูปให้ดูนะ นี่ไงสวยไหม
โห สวยมากเลยอะค่ะแต่ ราคาคงแพงมากเลยใช่ไหมคะ
ใบเนี้ยถ้าเทียบกับคุณภาพอะถือว่าคุ้มมากเลยนะ ถ้าหนูสองคนน่ะสนใจป้าก็จะคิดราคาพิเศษเพราะยายน้ำมาเป็นหลานป้า เพื่อหนูสองคนน่ะจะเอาไปแบ่งกันใช้หรือเอาไปทำกำไรเพิ่มก็ได้นะ
ราคาพิเศษที่ว่าเนี่ย เท่าไหร่เหรอคะ
ใบเนี้ยราคาอยู่ที่160,000แต่ถ้าหนูสองคนสนใจน่ะป้าลดให้50%เลยจ้ะ
โอ้50%เลยเหรอคะ ยายตองฉันว่าน่าสนใจมากเลยนะเราซื้อไปแล้วก็เอาไปขายทำกำไรได้กำไรแบ่งกันคนละครึ่งต่อครึ่งเลยนะแก
ก็น่าสนนะแก ลงทุนคนละ40,000แต่ว่าได้กลับมา40,000เลยอะ เหมือนจับเสือมือเปล่าเลยอะ
อืม
ป้าลดให้ก็จริงนะแต่มีข้อแม้นะ คือหนูต้องโอนเงินให้ป้าภายในวันนี้เลยเท่านั้น เพราะว่ากระเป๋าใบนี้มีคนจองอยู่เยอะเลยแต่ป้าเห็นแก่ยายน้ำที่เป็นหลานป้าป้าเลยคิดราคาพิเศษน่ะ
เอองั้นก็ได้ค่ะ อีน้ำเราออกคนละครึ่งนะ
อ่ะได้สิไปจัดไป
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวโอนให้เลยนะคะ
ฉันต้องโอนให้แกก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันโอนให้ป้าเจี๊ยบเอง
อืม
อ่า
พร้อมเพย์นะ
ใช่จ้ะ นั่นแหละโอนมันเลยเลขที่เคยส่งไปให้อ่ะ
อ่าฮะ โอเคไปละ
อ่า อ่ะได้ละเข้าละ เข้าไหมคะลองเช็คดู
จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะป้า ตอง ขอบใจแกมากนะที่คืนเงินให้ฉันอะ แถมเพิ่มมาอีกต้อง20,000
อะไรของแกแกพูดอะไรอ่ะหมายความว่าไง
คือเรื่องที่แกให้ฉันไปลงทุนกระเป๋าอะไรนั่นไง วันเนี้ยฉันก็มาเอาคืนแกละถือว่าเราเช้ากันละกันนะ
ยายน้ำ นี่แกหลอกฉันเหรอ แกกล้าดียังไงมาหลอกฉันอ่ะเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
แล้วใครใช้ให้แกมาหลอกฉันก่อนล่ะหลอกมาหลอกกลับไม่โกง
แล้วใครเทแกมาโง่ไว้ใจฉันก่อนล่ะก็สมควรแล้วที่จะโดนฉันหลอกอ่ะ
ในที่สุด แกก็ ช่วยฉันลากหลักฐานออกมาได้สักทีนะ ทีเนี้ยแหละแกกับพวกต้มตุ๋นของแก เตรียมตัวเข้าไปนอนในคุกได้เลยจ้ะ
แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าฉันได้บันทึกเสียงคำสารภาพของแกทั้งหมดลงมือถือแล้ว แล้วฉันก็จะส่งให้ตำรวจ ทีนี้แหละ แกและพวกของแกเตรียมนอนคุกได้เลย ตองเสียใจด้วยนะ แกทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ ไปกันเถอะค่ะป้า
อะไรกันอะ น้ำยายน้ำ ไม่จริงอะ ฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมนะโอ๊ยบ้าเอ้ย แล้วมองอะไรกันอะไม่เห็นคนไง โอ๊ยบ้าเอ้ย